วันนี้ไปชุดนี้เลยใช่ไหม
รถมันเขาบอกออก5:10แล้วตอนเนี้ยหนูโทรไปใช่ไหม
อ่าฮะ
ออกไปก่อนแล้วออกไปตั้งแต่4:30แล้ว
เอา ก็ป้าริมบอกแล้วว่ามันไป4:30
เออเขาไม่ได้ออกตามเวลาปะดิ
เออ
รถเต็มเขาออก
ใช่ ก็เขาบอกให้มาก่อน
ตอนแรกหนูจะขึ้นตรงนี้อยู่ไม่ปะดิเราเคยบอกเพราะว่า เราซื้อตั๋วที่นั่ง
อ๋อ
เพราะตอนเนี้ยเขาบอกว่าตั๋ว สามที่นั่งจองไว้ที่นั่งที่สาม แต่เด็กน่าจะออกสายน่าจะกินข้าวเพราะว่าเด็กมันออก
อ่า ไปถึงนั่นก็ทุ่มหนึ่ง
ถ้าแบบนี้บอกว่า
แต่มันไม่ใช่รอบสุดท้ายไม่ดึกหรอก
อันเนี้ยเราอันเนี้ยมันเป็นรถ6 โมง รอบ5:30รอบ6 โมงอ่ะ
อ่า มันอาจจะลากหน่อย
ที่แบบว่ารถไปกรุงเทพใช่ป่ะ มี80นักเรียน
ก็คือนักเรียนจะลงปลายทาง
เออแล้วคือเขาจะส่งแต่ปลายทางตรงนี้แล้วคือจะตีรถเปล่าเข้ากรุงเทพอะเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ ไม่บางทีเขาเก็บกลางทางไปเด้
อ๋อออกไม่เป็นเวลา
เออไม่เป็นเวลา
ดีนะออกมาก่อน ไม่งั้นสาย
ไปแล้วพรุ่งนี้เช้าก็กลับใช่ป่ะ
กลับน่าจะกลับตอนเย็นแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าแต่งตอนไหน ไอตอนกลับอะเพราะว่า รถมัน
ใช่เพราะรถเรามาขาเดียวอยู่แล้วแต่ว่าตอนไปเนี่ยเราจะต้องไปต่อตรงโน้นตรงนี้แล้วกรุงเทพนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่มี 500
โอนปุ๊บเลยนั่นน่ะ ก็เราก็มัน น่าหายากนะ
เขา 500
ลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็โอ้โห
500ได้ไหมเดี๋ยวพี่กรุงเทพ ก็ไม่มีเลย
เพราะว่าเขาจ่ายคนเดียว ทั้งหมดเลย ถ้าไม่ได้วันละพันนะไม่พอนะ เฉพาะป้าก็400ละ ลูกชายอีก200แล้วเขาอีกเติมน้ำมัน ค่ากับข้าวอีก วันนี้ป้าไม่ได้ลูกค้าเลยได้เท่าไหร่ได้100มั้ง เพราะว่าลูกค้าหยุดพร้อมกันหมดเลย วันเนี้ย
ไม่รู้ไง เขาชวนไปไหว้พระไง
อืม
ก็เลย ไปกับเขาเลย
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ต้องวันนี้ก็ต้องสองรอบแล้ว
ใช่ เจ้ามิ้วก็ไม่ได้เมื่อวานได้เมื่อวานสองรอบเพราะว่าเขาหยุดใช่ไหมเขาก็ให้ไปกลับอุ้ยรถจะเลี้ยวหรือจะจอด อืมอะไรเนี่ยคุณพี่ โอ้ย แล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะเหยียบไฟเบรก เออแปลก ถ้าเลี้ยวเราก็ยังจะรู้ว่าจะเลี้ยวอันนี้เบรก แล้วก็รับนักเรียนไปกลับก็ไม่ได้ตังค์ ก็ไอ้นั่นแหละไอ้เด็กคนนั้นเนี่ย
เขาจ่ายยังไงอะ
ก็รอบละ30ไงไปกลับก็60ไง
ไม่แล้วจ่ายเป็นเงิน
ไม่จ่ายเลย แต่ติดไงป้าลินไม่ชอบไอ้คำที่ว่าจ่ายเลยต้องติดอ่ะ แล้วบางทีก็เป็นเดือนยังไม่ได้ก็มีอ่ะเออนั่นน่ะมันไม่ใช่แล้วเพราะคุณไม่ได้ผูกมัดฉันเป็นเดือน คุณเรียกเมื่อไหร่ก็ไปแต่เวลานี้คุณแบบ คือไม่มีใครเอาแล้วไง ป้าลินอารมณ์เสียก็ไปจัดที่ลุง บอกรับลูกค้าอะไรมาให้ อารมณ์เสีย เนี่ยไม่มีใครอยู่วินเลยเนี่ยลุงก็ไม่ว่างเนี่ยช่วงเย็นนี้จะไม่มีใครว่างเลย
สดๆสวยๆใหม่ๆนะครับ แพ็คละ50 บาทครับ2แพ็ค100เท่านั้นครับ2แพ็ค100 บาทไปเลยครับเอาหนึ่งใจครับ
เออเดี๋ยวซื้อองุ่นเดี๋ยวซื้อองุ่น
ป้าเขาบอกทุเรียน
นี่ไงเขาก็ลงกลางทาง
บอกว่ามีแต่ทุเรียนตรงนั้นพอเต็มแล้วเขาก็ออก
ใช่ใช่ ข้างหน้าใช่ไหม อืม โอเคผู้หญิงนั่นละมั่งข้างในไม่ใช่ล็อกนี้จ้าจ้า ไปไหนยาย ฮะ
ซื้อน้ำ
น้ำอะไร
ชาเขียวให้ยายเล็ก
อ๋อ
ไปร้านเขาเพิ่งมาเนี่ย
เหรอ ก็เนี่ยนี่ไปเจอเสื้อตัวละ100ถูกใจซื้ออีกแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
บนโรบินสัน
โอ้สีสวยว่ะ
ด้วย
เออสีสวย
ก็ไปรอลูกค้านั่นแหละมันให้รอ
อันนาเหรอ
เราเสร็จพอเราไปเดินไง อุ้ยล้ม
ได้ยัง
เอาละครับวันนี้เรามาขายองุ่นใส่มัดครับแพ็คละ 50 บาทเท่านั้นครับองุ่นใส่มัดหวานๆกันเลยครับ
เอาไม่มีใครอยู่วินอ่ะจอดสักหน่อย เผื่อได้สักเที่ยวสองเที่ยว
องุ่นใส่มัดหอมหวานครับแพ็คละ50 บาทกันเลยครับซื้อไว้กินไว้ทานทำบุญใส่บาตรไว้พระกันได้นะครับองุ่นใส่มัดสวยๆสดๆใหม่ๆนะครับองุ่นใส่มัดนะครับอันนี้องุ่นใส่มัดองุ่นขึ้นห้างนะครับองุ่นไร้เมล็ดใส่มัดนะครับ แพ็คละ50 บาทกันเลยครับแพ็คละ50 บาทนะครับ2แพ็คก็100 บาทกันเลยครับมาซื้อกันได้ครับองุ่นสดๆสวยๆใหม่ๆนะครับ
สดสดสวยๆ ใหม่ๆนะโอ้ยร้อน
แพ็คละ 50 บาทครับ 2แพ็ค100เท่านั้นครับ2แพ็ค100 บาทกันเลยครับองุ่นใส่มัดครับ เอาละครับวันนี้เรามาขายองุ่นใส่มัดครับแพ็คละ50 บาทเท่านั้นครับองุ่นใส่มัดหวานๆกันเลยครับ
ดูตังค์ดิ
องุ่นใส่มัดหอมหวานนะครับแพ็คละ50
มีหรือเปล่า
บาทกันเลยครับซื้อไว้กินไว้ทานทำบุญใส่บาตรไว้พระกันได้นะครับองุ่นใส่มัดสวยๆสดๆใหม่ๆนะครับ
เดี๋ยวเอาสักแพ็ค มอไซค์ไหมคะ
องุ่นใส่มัดนะครับอันนี้องุ่นใส่มัดองุ่นขึ้นห้างนะครับองุ่นไร้เมล็ดใส่มัดนะครับ แพ็คละ50 บาทกันเลยครับแพ็คละ50 บาทนะครับ2แพ็คก็100 บาทกันเลยครับมาซื้อกันได้ครับองุ่นสดๆสวยๆใหม่ๆนะครับ
สองแพ็คก็ 100 บาทเดี๋ยวเอาแพ็คเดียวพอ
แพ็คละ50 บาทครับ2แพ็ค100เท่านั้นครับ2แพ็ค100 บาทกันเลยครับองุ่นใส่มัดครับ เอาละครับวันนี้เรามาขายองุ่นใส่50 บาทเท่านั้นครับองุ่นใส่มัดหวานๆกันเลยครับ องุ่นใส่มัดหอมหวานนะครับแพ็คละ50 บาทกันเลยนะครับซื้อไว้กินไว้ทานทำบุญใส่บาตรไหว้พระกันได้นะครับองุ่นใส่มัดสวยๆสดๆใหม่ๆนะครับ องุ่นใส่มัดนะครับอันนี้องุ่นใส่มัดองุ่นขึ้นห้างนะครับองุ่นไร้เมล็ดใส่มัดนะครับ แพ็คละ50 บาทกันเลยนะครับแพ็คละ50 บาทนะครับ2แพ็คก็100 บาทกันเลยครับมาซื้อกันได้ครับองุ่นสดๆสวยๆใหม่ๆนะครับ
เอาแพ็คเดียว แพ็คหนึ่ง กินมากเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
แพ็คละ50 บาทครับ2แพ็ค100เท่านั้นครับ2แพ็ค 100 บาทกันเลยครับองุ่นใส่มัดครับ
เอาลูกใหญ่ๆ
เอาละครับวันนี้เรามาขายองุ่นใส่มัดครับแพ็คละ50 บาทเท่านั้นครับองุ่นใส่มัดหวานๆกันเลยครับ
ขอบคุณจ้า
องุ่นใส่มัดหอมหวานนะครับแพ็คละ50
มอไซค์ไหมคะ
บาทกันเลยครับซื้อไว้กินไว้ทานทำบุญใส่บาตรไหว้พระกันได้นะครับองุ่นใส่มัดสวยๆสดๆใหม่ๆนะครับ
องุ่นใส่มัด
องุ่นใส่มัดนะครับอันนี้องุ่นใส่มัดองุ่นขึ้นห้างนะครับองุ่นไร้เมล็ดใส่มัดนะครับ10 บาทกันเลยครับแพ็คละ50 บาทนะครับ2แพ็คก็100 บาทกันเลยครับมาซื้อกันได้ครับองุ่นสดๆสวยๆใหม่ๆนะครับ แพ็คละ50 บาท